เชส1,800หมากรุกเขมรนะครับ เป็นหมากรุกเขมรเหรอเขาต้องแต้มต้อง1,800นะท่านผู้ชมเขาเพิ่งเล่นด้วยอ่ะ โอเคต้องตั้งใจนิดนึงแหละ ไปครับผม ไปครับ ม้าโยงขวาไม่เอ้ย เหมือนจะม้าโยงขวาป่ะ ม้าโยงขวาครับทิ่มเลยครับ นี่ทำอะไรวะ ไปเม็ดไป ไปครับตัวแยง ไปครับม้าเอ้ยมีโคนขึ้น ดันขึ้นไปครับ ม้าขึ้นไป กินตัวนั้นก่อนเหรอ กินครับ กินครับ สองเหรอม้วนครับ กินดีครับ เฮ้ยมาผมเปิดว่ะท่านผู้ชม จะแป๊บนะ ไล่คนอีกทีหนึ่งเอ้ย ไล่เรือหน่อยไล่เรือ กินไปเลยเหรอกินครับ ต่อเรือไปเลยครับ กินตัวนั้นเหรอ กินไปก่อนแล้วกันนะครับ กิน ไปครับโขนขึ้น โอเคม้วนลงมา ดันขึ้นไปครับ ต่อมา กินมา กินเบี้ยเว้ย กินไปเลยดีแม่ท่านผู้ชม ยังแล้วกันนะ ยังไม่กินแล้วกันนะครับ ไป ถอนมาผูกก่อน ไปเดี๋ยวเราเอาโคนไปปั๊มใส่ม้า ไปปั๊มเลย ขึ้นไปตายไหมวะ กลัวขึ้นไปแล้วตายนะครับ ถอนเม็ดมา เอ้าผมเดินพลาดว่ะ ผมเดินพลาดว่ะท่านผู้ชม เขาคิดตัวนั้นเราได้ จะผูกไว้ก่อน เบี้ยแม่งเป็นฝูงเลย กินก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับ จ่อหน้าขุนนิดนึง จ่อหน้าขุนครับจ่อหน้าขุน ต้องค่อยๆแกะออกแหละ ไปมาต่อไปเลยดีกว่า เอาไอ้ตัวแสบออกกินครับ โอเคไปครับกินมาตัวนี้ กินครับ ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ถอยลงมาครับถอยลงมา โอเค ไปแยงเลย ถอยลงมาก่อนถอยลงมาก่อน ถอยลงมาครับ กินมาครับ ถอยครับ มาหนีไปไหน กินโคนครับ กระจายแล้วมา หนีโคน ทิ่มโคนครับ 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 ทิ่มไม่กระจายเลย โอเคหนีไปตัวนั้นแหละดีแล้วไปครับ จ่อหน้าขุน ให้โคนเขาหนีให้โคนเขาเป๋ไปฝั่งนู้นไปเลยนะผู้ชม โอเคไปกินหน่อยดีกว่า รอให้เขาทิ่มเบี้ยลงมาครับ โอเค เราจะได้แบบสร้างกองกำลังตรงนี้ได้ โอเค ดันขึ้นไปครับ โคนสองตัวเหมือนกับโดนสะกดทับเอาไว้ให้มันไปอยู่ฝั่งนู้นแหละดีแล้วท่านผู้ชม เราต้องจับแยก มีหนีลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป ไปเม็ดไปครับ กินโคนครับ ไปครับไล่ม้าครับตบม้า ม้าเขาหนีทางหนีม้าเขาน้อย ตบม้าเสร็จแล้วเราก็กดม้าแม่งเลยดีไหมกดม้าเลยดีกว่าท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ได้เลยว่ะ เพราะว่าเขาจะกินลุกเราแล้วละสิ ลุกไปก่อนดีไหม ลุกไปก่อนหนึ่งทีแล้วกันนะครับ เพลินไปหน่อยเมื่อกี้ อ่ะกดมาครับ ไป ถอนครับ ขึ้นไปแล้วกันท่านผู้ชม ขึ้นไปครับ ไปครับ กดครับผม ขึ้นไปเลยครับ ทำอะไรหรือ ด้านตัวนั้น ถ้าเรากินเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ กิน จะชนะไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมลุกไปเนี่ยเขาจะต้อง เฮ้ย หนักใจ อ่ะ ลองดูท่านผู้ชม ไม่ลองไม่รู้ กินลุกเข้าไปครับ สองตัวจะพอไหมวะ กินเข้าไป กินเบี้ยครับ กินลุกเข้าไป จอครับ ดันลงมา ดันขึ้นไป กินลุกเข้าไป อ่ะ ลงมาเลย หนีครับผม หนีดิครับ อยู่ไม่ได้แล้ว โคนแม่งอันตรายว่ะ หนีครับ หนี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  ไปครับ ไปครับ เดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไป ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ตีประชิด ตีประชิด เดี๋ยวใจเย็นเด้ ไป ตามครับตาม ตามครับตาม ลุกเข้าไปครับ โอเคมาเรามากดตรงนี้หน่อย คุณนี้ไปตานั้น โอเคลองดูลองดู โถเว้ยโถเว้ยโถเว้ยอ่ะถอยก่อนลองถอย ลุกเข้าไปครับ โอ้โหหนีไปด้านบนเลยเว้ย ไปครับ โอเค ไปหนีปีกข้าง โอเคลุกไปก่อนหนึ่งที่มาครับหนึ่งตา โอเคไปครับกระเถิบนิดนึง ดันขึ้นไป ไปครับ โอเค ลุกเข้าไป ดันขึ้นไปครับ น่าจะเสมอว่ะ ดูแลเขา รู้งาน นะดันขึ้นไปดันขึ้นไป ไป ไปกินมั่งเลยไหมมันเสมออ่ะจริงๆมันเสมอจริงๆนะท่านผู้ชม เพราะว่าดูท่าทางเขาโคนสองอันจริงๆอะผมเดินพลาดเมื่อกี้ ไม่น่าปล่อยให้โคนเขารอดชีวิตมาได้เลย